Like a Hellcat.
กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mister komsun Channel เราอยู่กับเกม Battle of Plane ใน part ที่สองนะครับ เราจะไปเล่นกันเลยครับในด่านต่อไป ก็เข้าไปก็เข้าไปกันเลยครับ สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาที go ไปไหน โอ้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 ตัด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 แตกหนึ่งตายตายหมดตายหมด นี่อุ้ยกราฟิก แล้วด่านนี้อุ้ยด่านใต้ดินด้วยไปไหนลงล่างยังไงยังไงยังไงอีอีอีหลานผู้ก่อการร้ายอ้อว่าตายหมดครับ ไปครับช่วยผู้ลี้ภัยเอามา มาเลยครับ มาเลยครับ แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกไปสองไม่ก็ตาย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 เจือนี่ก็คือตัวประกัน ตอนนี้ได้ปล่อยตัวประกันเรียบร้อย เอายัง ไม่น่าพูดเลย มันให้ไปไหนวะ ไปไปอ้าวติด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  ติดอะไรวะ โอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาไม่ได้ไปไหนตายโอ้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 ยตายหมดตายหมดกล่องลูกกระสุนกล่องลูกกระสุนแล้วเราก็ไปเปิดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปทางไหนต่ออ๋อนั่นไงพืชเรียบร้อยไปนู่นไปทางโน้นไปทางโน้น ไปนู่นไปทางโน้นดิ ไปปลุกกด กด ช่วยเขา เห็นปืนไม่ได้เว้ย ขอหน่อยกัน ขอหน่อย ขอหน่อย ได้ปืนมาใหม่แล้วกด ไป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  ไปทางนี้ไปทางนี้ นี่ ตามทางนี้เลย นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนอะไรวะนี่ โอ้ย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 เอื้อตาย โอ้ยชอบอย่างนี้ชอบ อุ้ยอุ้ยตายกันรัวๆเลย อุ้ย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  อุ้ยตายกันรัวๆเลย ตายอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ยเก็บเรียบเลยเมื่อกี้ ไปต่อครับไปต่อครับ อยู่ไหนกันนะ มาได้มาได้มาได้ มาได้มาได้มาได้ ภารกิจเสร็จสิ้น ปึ๊บคืบ ไว้ แค่แค่ดาวดวงเดียวเองเหรอ ไปด่านนี้เลยไป มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มามามา มา มา มาอ่าสิบสิบ อ่าอ่าอ่าอีกสิบ อ่าเรียบร้อย ไฟเดอะโฮม เอาไปตายหมดตายหมดตายหมด ตายกันหมดเลย เออเออ ตายหมดตายหมดตายหมดเลยให้ตายกันหมดเลย เอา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  เอาเออ ติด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  ติดติดติด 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 ยี่สิบแปดอยู่ตรงนั้นเนาะ ไปอีกยี่สิบแปดเมตร เก้าเมตรแล้วก็ ขึ้นไม่ได้หรือต้องอ้อมน่าจะอ้อมไปนะ ใช่ป่ะ มันก็อ้อมไม่ได้ว่ะ ทางนี้มีไว้ทำไม เอ้าแล้วมันจะให้ไปยังไงวะ เออต้องไปทางไหนไอ้ทางบนข้างบนไง ว่าแล้วไง หลงหลงทางหลงทาง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอะไรอีก ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป มาแล้วจ้า อุ้ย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 ยังโหดเลยอุ้ยอุ้ยเราไปกดนั่งเลยอุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยตายตาย อ่าเรียบร้อย เอ้ยเฮือ เรียบร้อย ติดตั้งระเบิดติดตั้งระเบิด ไปติดตั้ง ติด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  ติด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  ตรงโน้นอีกตรงโน้นอีก ติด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  ไปกันต่อไปกันต่อ ขึ้นบนขึ้นบน มาแล้วจ้า มาแล้วตายไปจ้า นี่ไงนี่ไง เออเออติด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 กันติดกัน ติด เออตายตาย ตายเอาเอาเหลืออีกเหลืออีก เออ บันไดอยู่โน่นบันไดอยู่โน่น บันไดอยู่โน่น อุ้ยด่านนี้ Fire the hole ยิงเยอะแตกแตกแตก มันยิงไงวะน่ะ แตกอีกแตกอีก แตก แตกแตก เออ นี่ มาเรื่อยๆเว้ย เออ ไปต่อไปกันต่อไปกันต่อ วิทยุขึ้นหอแล้ว หอ โอ้โหแม่ไปกันเยอะขนาดนี้เหรอวะ โอ้เยอะเกิน ไปแล้วแหละ ภารกิจเสร็จสิ้น ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมครับ